ก็ มากันอีกครั้งนะผมนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวน้องซินนะฮะว่าตัวน้องเป็นยังไงนะครับ อ่ะมาดูนะผมน้องซินนะฮะ
今日も美しいわ。いいわね。何か言いたいことでもあるの？
เยสมีสอง
私、鏡を見るのに忙しいの。
option ว่ะ แต่ชอบเสียงน้องมากมาดูกาชัดๆอ่ะนะครับก็คือธาตุไฟฟ้ากับผมก็คือ สลับเบทธาตุน้ำ10%นั่นเองนะครับผมนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยิงจรวดครับผมนะครับ24นัดเลยเหรอ นะ reload 2วินะครับแล้วก็ชาร์จนะครับผมก็คือสลับเมจ 32.11% ของ attack นั่นเองนะครับผมยิงเลเซอร์เพื่อโจมตีวงแคบนะครับชาร์จ1วิแล้วก็ damage ชาร์จร่างเต็ม 2%ของ damage แล้วก็สร้าง damage 2%เมื่อโจมตีแกนนั่นเองครับผมยิงจรวดใน24นัดถือว่าเยอะนะครับแล้วก็เป็นสายแท้งนะครับผม นะครับผมแล้วก็เป็นของพิวกิมนั่นเองนะครับ อ่ะเรามาดู skill กันว่าผมเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับ skill ก็มี skill แรกเป็น skill ติดตัวครับผมก็คือแก้วไร้ตำหนิครับผมก็คือเปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่ burst skill ขั้น3เนี่ยส่งผลกับตนเองก็คือ attack เนี่ยนะครับ 1.7% นะครับของ HP สูงสุดนะครับขั้นสุดท้ายของผู้ร่ายเป็นเวลา10วินั่นเองนะครับแล้วก็เปิดใช้งานเมื่อโจมตีด้วยชาร์จเต็มนะครับส่งผลตนเองก็คือความเร็วชาร์จ 100% นะครับ หมดผลเมื่อ reload กระสุนจนเต็มนะฮะก็คือยิงรัวได้เลยนะครับ เปิดใช้งานเมื่อโจมตีเป้าหมายชาร์จเต็มส่งผลเป้าหมายก็คือสร้าง damage เพิ่มเติมอีก 80% ของ attack ขั้นสุดท้ายนะครับนะนี่คือแก้วไร้ตำหนิที่เป็น skill ติดตัว แบบskill 2ติดตัวเช่นเดียวกันผมนะคือกระจกไร้มลทินนะฮะเปิดใช้งานเมื่อเริ่มการต่อสู้ครับผมสมมติตนเองก็คือสร้างร่างอวตาร ครับที่มี HP เนี่ยเท่ากับ 52.8% ของ HP สูงสุดขั้นสุดท้ายของผู้ร่ายอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ แล้วก็เปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่ burst ขั้น3เนี่ยสมมติตนเองก็คือเป็นเหยื่อล่อนะครับสร้างร่างอวตารที่มี HP เท่ากับ 52.8% ของ HP สูงสุดขั้นสุดท้ายของผู้ร่ายอย่างต่อเนื่องนะครับผมเปิดใช้งานเมื่อเปิดเรียกว่าเหยื่อล่อครับผมคือส่งผลตนเองทุก3วิก็คืองดงามนะครับนะก็คือ HP สูงสุดเนี่ย 0.98% เนี่ยต่อเนื่อง stack สูงสุด 12 ครั้งนะครับก็คือแบบสร้างร่างอวตารขึ้นมาแบบแท้งกันตลอดเลยนะฮะไอชิบหายและ อย่างแท้งอ่ะ นะ แล้วก็ burst skill ผมก็คือการ์ด slipper ครับผมเร่งพลังเต็มพิกัดนะครับผมส่งผลกับศัตรูแบบกลุ่มเลยนะฮะก็คือสลับเบต853% นะครับของ attack ขั้นสุดท้ายโจมตีตามลำดับ 10 ครั้งนะครับผมนะ853.7% นะฮะ10 ครั้งเลยนะแล้วก็ส่งผลกับเป้าหมายเดิมเมื่ออยู่ในสถานะงดงามนะครับผมสร้าง damage เพิ่มเติม 18.07 ของ attack ขั้นสุดท้ายครับผมทวีคูณจำนวน stack ของงดงาม What the fuck นะอันนี้คือ burst skill นะฮะโอเคถือว่า แรงโคตรแล้วก็แทงโคตรนะครับเรามาดู ตัวน้องกันนะฮะ นะครับเป็นมีโหมดนะผมชอบเสียงน้องชิบหาย
今日も美しいわ。いいわね。
ここ、鏡が少なすぎない？
อ๋อร่างเกาะกับร่างโจมตีใช่ไหม นะครับแล้วก็ขอดูนี่หน่อย อีกร่างหนึ่งอันนี้ผมคงไม่ซื้อเพราะว่าตังค์ไม่ค่อยมี บ้าบอ โอเค
輝くドレスに包まれて、輝く私、素敵だわ。
เล่นปูไต่ซะด้วยแล้วเราอ่ะ ปูไต่ก็มา เฮ้ยน่าเล่นอยู่ โอเค โอ้รัวอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้คือเครื่องยิงจรวดนะครับแต่ว่าเป็นรัวแบบสายฟ้า เร็วกันเหรอ เร็วชาร์จก็ชาร์จ อ๋อชาร์จอย่างนี้ใช่ไหม โอเคแล้วก็เวลาเดินเป็นไง โอ้โห แล้วก็หมุนนะพิเศษนะ เฮ้ย เฮ้ย มีรถฟักทองด้วยกับเป็นซินเดอเรลล่านะ โอเคโอเคโอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่ นะ แล้วก็เก็บใช่ไหม เออโอเคสวยอะ แล้วก็เดินไม่เดินน้องลอยน้องลอย <laughs> ต่อสู้เป็นไง โอเค ก็ reload reload จังเท่ reload ยังไงน้อง reload ท่าแปลกๆนะ stun เป็นงงนะฮะ พูดคุย
今の私の美しさを確かめたいの。
อยากจะเห็นจังว่าตอนนี้ฉันสวยขนาดไหนไปไหนที่ไหนดีนะ
どこへ行けばいいかしら。ここが王子様のお城ね。
นี่คือวัดวังวนนี่คือวังของนายเหรอ
それで、私のお部屋はどこ？
จะให้ฉันพักที่ไหนล่ะ พักที่ห้องเราไงล่ะ <laughs> อันนี้เป็นนิ่งๆใช่ไหมอ๋อโอเคครับผมอ่ะเราก็มาเปลี่ยนเป็น ร่าง original นะฮะ มาดูกันว่า ร่างก็สวยอยู่นะร่างแบบชุดอะชุดใหม่สวยอยู่แต่ไม่มีตังค์ <laughs> นี่เห็นเตอร์ ตอนชาร์จ แบบศอกกระแทก โอเคไปแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมเอามาดูกัน อ๋ออันนี้แบบอันนี้ลอยไม่มีพิเศษถ้าพิเศษก็คือต้องซื้อชุดนะฮะ โอเคนี่เดินนะแล้วก็ต่อสู้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สตัน ทาก็เหมือนกัน นะสตันโอเค
美しい場所ね。気に入ったわ。
พูดคุย ที่นี่สวยดีนะแต่ติดกระจกเพิ่มอีกเยอะๆก็พอ
鏡がたくさんあればもっといいのだけれど、床も壁も天井も
ติดกระจกให้หมดทุกตึกเลยดีไหม
鏡張りにしない？
เอาจริงเลยน้อง โอเคผมก็ตามนี้นะฮะ นะโอเคเรามาฟัง เสียงน้อง คิดถึงมาโดกะชิบหายเลยอะ ฟังเสียงน้องคือมาโดกะชัดๆอะ
何か言いたいことでもあるの？
ถึงมีอะไรหรือเปล่า
私、鏡を見るのに忙しいの。
ฉันกำลังยุ่งกับการชมความงามของตัวเองในกระจกอยู่นะ
ここ、
ฉันว่าที่นี่มีกระจกน้อยไปนะ
鏡が少なすぎない？
อย่าให้ทั้งห้องเลยไหมน้อง
今日も美しいわ。
วันนี้ฉันสวยเหลือเกิน
いいわね。
ดีจัง น้อง
私を放置するなんて
ทิ้งฉันไว้แบบนี้ไม่งดงามเลยนะ
美しくないわ。
ถ้ามีอะไรจะบอก
用事があるなら
ก็รีบบอกมาสิ
早くしてちょうだい。
อุ้ยชอบน้องเงี้ย
美しい場所ね。
ที่นี่สวยดีนะแต่ติดกระจกเพิ่มเยอะๆก็พอ
気に入ったわ。鏡がたくさんあれば
พอแล้วน้องกระจกพอแล้ว
もっといいのだけれど、床も壁も天井も
ติดกระจกทุกตึกเลยไหมโอเค
鏡張りにしな。歩いている私、
ได้เดินเล่นที่นี่แล้วรู้สึกดีจังมาโดกา
とても美しいわ。王子様、
นายคิดว่าใครกัน
この世で一番美しいのは
ที่งามเลิศที่สุดในปัตตภี ไม่ต้องตอบหรอกเพราะฉันรู้อยู่แล้ว
誰？返事はいらないわ。
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในอเวจี
聞かなくてもわかるから。美しさで満たされたようだわ。
รู้สึกเหมือนความงามของฉันก้าวขึ้นไปสู่อีกระดับ
ガラスの靴がきれいになったわ。
กาสลิปเปอร์ของฉัน สะอาดสะอ้านและสง่างามยิ่งกว่าเดิม
ああ、美しい。
น้องก็อวยตัวเองเหลือเกิน
体が軽くなったわ。
เหมือนตัวเบาขึ้นเยอะเลย
早速行きましょう。
เราออกไปลุยกันเที่ยวนี้ดีกว่า
ありがとう。
ขอบคุณนะ
鏡の方が嬉しいけれど。
แต่ถ้าได้เป็นกระจกจะดียิ่งกว่านี้อีกฮะ
私に似合うものを見つけるのが上手ね。
นายนี่หาของที่เหมาะสมกับฉันได้เก่งจังนะ
もちろん、
แต่แน่นอนว่าฉันจะใช้อะไรก็สวยเสมออยู่แล้ว
私は何でも似合うけど。
กระจกยังไงล่ะ
美しいプレゼントだわ。
เป็นของขวัญที่งดงามมาก
ありがとう。
ขอบคุณนะ มาโดกะ
王子様は
นายงดงามขึ้นทุกวันเลยนะ
見るたびに美しくなるわね。
ลองส่องกระจกดูสิจะได้รู้ว่าตัวเองดูน่าลุ่มหลงขนาดไหน
自分がどれほど美しいか鏡で見てみる？
ไม่แล้วครับผมมารออยู่แล้ว
私と王子様の物語も
เรื่องราวของเราและของนายด้วย
きっと美しいでしょうね。
จะต้องออกมางดงามอย่างแน่นอน
美しすぎて直視できないって
ฉันได้รู้แล้วล่ะ ว่าความงดงามล้นล้ำมันรู้สึกยังไง
どういうことか少しわかった気がするわ。一緒に行ってあげる。
ฉันจะไปกับนายเอง
呼んだ？
เรียกเหรอ
急ぐのは美しくないの。
อาการรีบร้อนมันไม่งดงาม
ゆっくり行くわ。
ฉันขอไปอย่างเชื่องช้าดีกว่า
私たちの敵、
พวกมันคือศัตรูของมนุษยชาติ
人類の敵、
ซึ่งฉันจะทำจัดทิ้งเสีย
倒すわよ。
ฟังแล้วเหมือนมาโดกะเลยอะ
美しく始めましょう。
มาเริ่มต้นตัวอย่างสวยงามกันเถอะ
見守っていて、私の観客さん。
จับจ้องฉันให้ดีเราผู้ชมของฉัน
綺麗に美しく片付けるわ。
ฉันจะกวาดให้หมดจดอย่างงดงามเลย
ちょっと待っていて、鏡で確かめるから。
ขอส่องกระจกก่อนนะ <laughs> จะ reload จะส่องกระจกก่อน
顔に土がついたじゃない。
มีเศษดินติดหน้าฉันด้วย เศษดินหรือเศษกระสุนเนาะ
準備中の私も美しいわ。
แม้นายในยามเตรียมตัวฉันก็ยังงดงาม
王子様、
เจ้าชายได้เวลาแล้ว
今よ。ガラスの靴、フルコンタクト、
กาสลิปเปอร์และพลังเต็มพิกัดจงโปรยปลายเซบงซากุระ
行って。
เฮ้ยสัตว์เอาละเอาละเอามัวเรื่องละ
ガラスの靴、フルコンタクト。一番美しい時間よ。
โอเค ถึงเวลาของความงดงามเที่ยงแท้
片付いたわ。
เรียบร้อย
まだいるの？
ยังมีอีกเหรอ
情けない。
น่าสมเพช
面倒ね。
น่ารำคาญจัง ยิ้มตึกได้ใส
こんな物語、
เป็นเรื่องราวที่ไม่งดงามเลย
美しくないわ。美しい物語だったわ。
ช่างเป็นเรื่องราวที่แสนงดงาม
大満足よ。
น่าพึงพอใจเหลือเกิน โอเคนี่ก็คือเป็นน้องซินนะฮะ โอเคผมก็ตามนี้ผมอ่ะ เราก็จะมาดูแบบอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมของน้องซินแบบร่าง original ก็คือแบบร่างแบบว่าป้องกันนะครับแล้วก็ร่างโจมตี
何か言いたいことでもあるの？私、鏡を見るのに忙しいの。
เหมือนโดโรธีเลยอ่ะใช่โดโรธีจะมีแบบว่าแบบชุดธรรมดากับชุดเกราะใช่ไหม
ここ、
ของน้องซินนี่คือแบบ
鏡が少なすぎない？
หมด attack หมดป้องกัน นึกว่า Double O Quantum ใช่ใช่ Double Quantum เลยอ่ะ
今日も美しいわ。い いわね。
ใช่ใช่ Double O Quantum เลยอ่ะ โอเค นะครับเราก็จะไป ถามตอบนะครับผมกับด่านหน้านะครับโอเค อ่ะ มาต่อครับผมทุกผู้ชมครับก็เราจะมา คิวกิมเหมือนเดิมครับผม นะก็8คนกับน้องซินอีก1คนครับผมมาต่อเอาเป็นที่ยังไม่ได้มีแล้วกันสโนไวท์ฮะไรเดียงสา นะครับถามต่อยังไม่เต็มเลยยังไม่ max เลยยังไม่ครบทุกข้อเลยนะฮะ โอเคสโนไวท์หลับตาลงนึกย้อนอดีตที่บัดนี้เป็นเพียงแค่ความทรงจำอันเลือนลาง ผู้บัญชาการพี่บอกแดงพันบอกฉันว่าหนังสือโป๊ที่เธอมี เป็นของที่คุณให้มา จริงเลยคะ มายิงสักหน่อย กะแล้วเชียว ยังไงคุณก็ไม่มีทางอ่านอะไรแบบนั้นแน่ๆดีใจจังที่ลางสังหรณ์ฉันถูก หรือเปล่าสโนไวท์กับห้องอย่างโล่งใจ อย่างนี้ก็ได้เหรอน้อง ยังไม่เต็มนะที่แบบยังไม่เต็มแล้วกัน มาดูสโนไวท์ตอนโตกันบ้างตอนเด็กตอนโตมันแตกต่างกันมาก ชอบกินของดิบบอกนะ ถนนสองเส้นทอดสู่เส้นทางเบื้องหน้าคุณทางหนึ่งคุณเคยใช้แล้วแต่มันยาวไกล อีกทางหนึ่งสั้นกว่ามากแต่คุณไม่คุ้นเคย ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกเส้นทางไหน เอาไงดีถนนเส้นใหม่ดีกว่า ผิดคาดนะ ฉันไม่เคยคิดว่ามนุษย์จะสามารถกระโจนเข้าสู่สิ่งที่ไม่รู้จักโดยไม่มีอะไรรองรับได้ ฉันเองก็เป็นแบบเดียวกัน ถ้ามันหมายความว่าฉันจะบรรลุเป้าหมายได้เร็วถึงขั้นนั้นแล้วก็ ฉันจะยินดีเผชิญหน้าความยากลำบากทุกรูปแบบ ใครก็ได้บริจาค KFC ให้แดกหน่อย <laughs> นะครับระหว่างที่คุยกับสโนไวท์ใจเขาคิดถึงต่างบนพื้นผิวนั่นเอง นะโอเคก็ไม่ได้มีอะไรมากเอาเป็น ที่ยังไม่เสร็จลาพันเชลครับผม เพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนี่ก็โอ้โหโคตรบึ้มเลยคนนี้ ลาพันเชลหลับตาลงนึกถึงอดีตที่บัดนี้เป็นเพียงความทรงจำอันเลือนลาง ผู้บัญชาการ คุณขจัดความคิดฟุ้งซ่านตอนทำงานยังไงล่ะคะ บางครั้งเวลาสวดภาวนาหลายๆเรื่องมันก็จะมีเข้ามาวนเวียนในหัวฉันเป็นเสียสมาธิเลย ฉันก็พยายามคิดถึงเรื่องอย่างอื่นแทนไงล่ะ แต่แบบนั้นสุดท้ายมันจะไม่กลับไปคิดฟุ้งซ่านเหมือนเดิมนะคะ พอคิดเรื่องหนึ่งมันก็โยงไปอีกเรื่องหนึ่งเรื่อยๆแต่สุดท้ายก็ตั้งสมาธิกับการภาวนาตามที่ใจได้อยู่ดี เพราะน้องคิดถึงเรื่องอะไรล่ะ <laughs> บอกมาสิคิดถึงเรื่องอะไรอยู่
本当にお優しい方ですね。
โอ้โหชอบเสียงมากนะอาราอารา ใช่แล้วมันอาราอารา <laughs> อ่ะโอเคเอาเป็น เจ๊แบบแรงๆแล้วกัน เฮ้ยหรือว่าเอาอันนี้ดีกว่าไอ้ที่แบบจะไม่ครบ พวกนี้โดโรทีโดโรโดโรอีกรอบแล้วกัน คุณชอบดอกไม้ไหมคะ ตอนนี้ที่สวนมีลิลลี่ขาวกำลังบานอยู่ไว้ไปดูด้วยกันนะ เอาหน้าตาดีกว่าลิลลี่นี่หน้าตาเป็นยังไงล่ะครับ ลิลลี่เป็นดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์ ที่กลีบดอกเบ่งบานออกด้านบนเขาค่ะ โอเค อ่ะมาดูกันกับเอาใครดี อิซาเบลแล้วกัน ยัดอีกแล้ว ยัดอีกแล้วพะยะค่ะ ฉันทนไม่ไหวแล้ว ทำไมคุณถึงมีคนเดียวล่ะคะฮะ ถ้าคุณมีคนหนึ่งฉันก็จะได้เอาคุณไปซ่อนไว้ที่ห้องลับปลอดภัยแล้วคุณไปตลอดกาลเดี๋ยวก่อน ฟังดูน่ากลัวจังกับใครจะไปรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นยังไงล่ะ อนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นกันนะ มันน่าตื่นเต้นที่จะจินตนาการจัง คืนนี้ฉันนอนไม่หลับแน่เลยค่ะ กูไม่ได้นอนใช่ไหม <laughs> แปลว่ากูไม่ได้นอน จ้องจะเซ็ตหยอกกูอย่างเดียวเลย <laughs> โอเค ตรงนี้ยังไม่หมดนะเอา โดนทีไปแล้วแต่ว่าไปแล้วอ่านก่อนพิฆาตนะ คำถามไม่จบเลยใช่ไหมบอกว่าเอาไปเรื่อย เคลหลับตาลงนึกถึงวันดีที่บัดนี้เพียงความทรงจำอันเลือนลาง เพราะเหตุใด หมวกแดงจึงชอบยุ่มย่ามกับธุระบงการของผู้อื่นนักเล่า นางเยื้องย่างไปทั่วทุกหนแห่ง ผู้ใดทำอะไรนางก็อยากจะมีส่วนร่วมไปเสียหมด แต่นางกลับรู้ไม่เหน็ดเหนื่อยแม้แต่น้อย เธอเป็นลูกสาวฉันละมั้ง ที่ท่านกล่าวมานั้นคือความจริงสัตย์จริงกันหรือ เดิมทีข้าก็เอะใจอยู่ก่อนแล้วแต่ไม่กล้าว่าจะเป็นจริง ในที่สุดก็รู้เลยทีว่านางนิสัยชอบจุนจ้านอย่างนี้มาจากใคร <laughs> ฉันแค่ล้อเล่นนะสกาเลตบ่นกระปอดกระแปดเรื่องหมวกแดงต่ออีกพัก <laughs> เชื่อจริงเหรอ <laughs> นะฮะโอเค มา เอาเป็นลาพันเซลแบบปัจจุบันละกันนะ อีกสองคน ผู้ศรัทธาคุณมีอะไรในครอบครองที่คุณมีค่าทางใจแต่ไม่มีประโยชน์ในการใช้งานจริงอยู่บ้างไหม มีสิ ในช่วงที่เพจรบนพื้นผิวฉันพบกระจุกกระจิกมากมายเลย เพราะคิดว่าของเหล่านี้มีความหมายกับคนอื่นๆมากแค่ไหน ฉันก็อดที่จะรู้สึกผูกพันกับมันไม่ได้ ฉันพูดคุยกับพันเชลอย่างอึกซึ้งเลยใช่พวกแบบของเก่าๆอ่ะที่ไม่ใช้อ่ะแต่ก็ยังแบบ ยังมีแบบว่าคิดถึงอยู่อ่ะประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะอีกสองคนเอาเป็นนี้ก็ได้อ่ะอันลิสเตอร์เลยกัน เธอคิดว่าเป็นยังไงถ้าเราได้เจอกันในฐานะที่แตกต่างกันไปจากนี้ หมายความว่ายังไงแป๊บนึงนะ มันมีอะไรเปลี่ยนไปได้ด้วยเหรอ บางทีสถานการณ์อาจจะไม่เลวร้ายไปตอนนี้ไง เชื่อฉันเถอะว่าตอนนี้เรื่องระหว่างนายกับฉันตอนนี้มันดีเท่าที่จะดีได้แล้วล่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะนายยังพิษอยู่ไงล่ะ กูคือสกายลิเตอร์สุดท้ายครับผม นะครับสุดท้ายเป็นน้องซินนั่นเองนะครับนะ แบตจะหมดแล้วท่านผู้ชมครับอีก 5% เอง โลกใบนี้มีเรื่องราวมากมาย และทุกเรื่องราวย่อมมีตอนจบ นายชอบตอนจบแบบไหนเหรอเจ้าชาย จะมีความสุขยังไงล่ะ ฉันก็เหมือนกันเฮ้ยยิ้มด้วยอ่ะ มีเพียงตอนจบแบบมีความสุขเท่านั้น ที่จะปิดฉากเรื่องราวอันงดงามได้อย่างเหมาะสม ชอบน้องตอนยิ้มอ่ะ เฮ้ยมันน่าแบบน่ารักชิบหายนะฮะโอเคเดี๋ยวก็ย้อนกลับไปแล้วกันครับผม นะกับน้องสไวท์นะครับแล้วก็จะปิด คลิปกันนะครับผม นะเหมือนเดิมครับผมนะครับกับคำประจำของผม ใช่ไหมทุกคนยังรู้ใช่ไหมคำประจำของผมนั้น Nikke คืออะไรตอนจบคลิป นะครับก็ถือว่าจบไปได้ด้วยดีนะครับผมกับการรีวิวน้องสโนไวท์ไม่ใช่สิน้องซินโดเรลล่า เฮ้ยเราจะมีสโนไวท์ป่ะมีแล้วนี่หว่าใช่สโนไวท์ นะครับนะ โอเคครับผมก็จบกันแล้วผมกับน้องซินโดเรลล่าหรือน้องซินนั่นเองนะครับผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยครับผม นะครับกับน้องสโนไวท์คนนี้ที่เสียงมาโดกะคิดถึงเหลือเกิน นะ น้องอยู่กับพี่นะนานๆด้วย นะทั้งโดโลโดโลนี่คือ จริง โดโลโลคือเหมือนไอ้นั่นเลยอะ เหมือนชุดมาโดกะเลยอัตเบะมาโดกะแล้วก็น้องก็คือเสียงมาโดกะเลยครับผม นะครับอ่ะโอเคผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับผมสำหรับ part นี้กับน้องซินโดเรลล่า ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ น่ารัก